สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี ที่รัก <laughs> วันนี้แม่หน่องก็จะมาสอนทำอะไรนะคะ กระเป๋า
ใส่แมว
กระเป๋าใส่แมวโดยใช้เสื้อ เสื้อที่เราไม่ใช้แล้วเนาะ จริงๆมันก็ไม่ได้ใช้นะคะตัวเนี้ย <laughs> เดี๋ยวแม่หน่องลุกให้ดู คือตัวเล็กมากอะเมื่อก่อนเมื่อก่อนแม่หน่องก็ตัวเท่านี้แหละค่ะเนี่ย เอวบางร่างน้อย ผอมยังกระผีปอบ <laughs> ปอบหยิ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 บ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ อันนี้สมัยสาวๆ แต่นี่เสื้อตัวเล็กมากเลย เราก็สามารถเอามาทำ เสื้อแมวนะคะ เสื้อแมวใส่ได้ อุปกรณ์เสื้อแมวของเราก็จะมี มีด้ายนะคะ มีด้าย มีด้าย มีกรรไกร มีเข็ม มีเข็มค่ะ แล้วก็มีเข็มที่ ที่เนา เนากางเกงนะคะ เนายึดให้มันไม่เคลื่อนไปเคลื่อนมานะคะ ลูกๆก็มาโชว์ตัวกันบ้างแล้ว โดยการกินข้าวโชว์ นะคะ ลูกๆมาโชว์แม่หน่องบ้างแล้ว โอ้โห น้องโบทำไม อืม พุงโตจัง นะคะ อุปกรณ์ก็มีเสื้อ <laughs> น้องกราย น้องกราย สวัสดีครับ น้องกราย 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 มาดูแม่หน่องด้วยเนาะ สวัสดีครับ คุณกัน คุณพรเพน คุณสมศักดิ์ <laughs> ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แม่หน่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นความรู้เนาะ บางคนก็อาจจะรู้บ้างแล้ว อันนี้คือเสื้อที่แม่หน่องจะเตรียมมานะคะ เตรียมมาทำกระเป๋าไอ้ไอ้เสื้อเสื้อใส่แมวเนาะ นี่ค่ะ แต่อุปกรณ์อย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ บางคนก็อาจจะใช้เศษผ้านะคะ เศษผ้าที่เราไม่ใช้แล้วตัด เดี๋ยวบางคนอาจจะ มองไม่รู้เนาะว่าคือกระเป๋ายังไง บางคนก็อาจจะมี มีเสื้อแขนยาวเงี้ยค่ะ ที่ใส่ไม่ได้ ที่มันมีฮู้ดเงี้ยค่ะ ก็คือเราก็จะมาทำ มาทำกระเป๋าตรงเนี้ยค่ะไว้สำหรับใส่น้อง แต่อันนี้ก็มันก็จะ ขาดแล้วนะคะ เราก็อันนี้ก็ทำได้ค่ะ โดยการเย็บ เย็บปิดไปเลยแล้วก็เปิดทางนี้ แล้วก็ใส่น้องลงไปตรงนี้นะคะ แต่วันนี้ เราไม่เอาแบบนี้ค่ะเราเพียงแต่โชว์ว่าตรงเนี้ยจะเป็นที่ใส่น้องกระเป๋าใส่น้อง นะคะ อันนี้ไม่เอา อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือก็คือก็คือ อ้าวไปไหนแล้วคะ ก็คือก็คือ <laughs> ก็คือก็คือกระเป๋าที่จะมาอยู่ตรงหน้าท้องนี่แหละค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือก็คือ ตรงเงา ลิงของเรานี่นะคะ กางเกงลิงของเราที่เราไม่ใช้นี่นะคะ นี่มันก็คือตัวแม่หน่องเนาะมันมันยืดแย่แล้วค่ะ <laughs> แม่หน่องก็จะไม่ใช้เนาะ เราก็จะเอามาทำกระเป๋าตรงหน้าท้องให้ลูกใส่ แบบนี้ค่ะ เราก็เริ่มกันเลย อันดับแรก เราก็เริ่มกันเลยแต่บางบางคนก็คือว่า อาจจะตัด ตัดส่วน ส่วนนี้ออกนะคะส่วนเป้าเนี่ย ตัดออกไปเลยค่ะ ตัดออกไปเลยแต่แม่หน่องไม่ตัดนะ แม่หน่องจะจะคงใช้ทั้งตัวเลย เผื่อวันหอนคืนโหดเราอาจจะตัวเล็กลงแล้วเราก็แกะออกมาใช้ได้แม่หน่องก็จะแบบ เอามันทั้งตัวนี่แหละค่ะ แล้วก็วัดครึ่งตัว ที่คิดว่าลูกเราจะอยู่ตรงนี้ <laughs> วัดครึ่งตัวแม่หน่องใช้อย่างนี้เลยนะคะ ใช้ทั้งตัวเลย ใช้แบบนี้ทั้งตัวเลย คือมันไม่เสียไม่เสียคือเราก็ไม่ตัดออกไปค่ะมันมันก็ใช้ได้เนาะ บางครั้งเราก็เอ๊ะตัวผอมลงซะมั้ง <laughs> หรือตัวเล็กลงเราก็จะเอา เอามาใส่ได้ค่ะอันนี้เราก็เนา เนาเสื้อไปก่อนเลย อย่าให้มัน ไปติดกับข้างหลังนะคะเพราะว่า เดี๋ยวเราก็เผลอไงเผลอเย็บไปทั้งทั้งข้างหน้าข้างหลังนี้ลูกก็ใส่ไม่ได้แม่ก็ใส่ไม่ได้เนาะ เราก็เนาไว้ก่อน นะคะ เนาให้มันติดกันไว้ก่อนไม่ให้มันเคลื่อนไปเคลื่อนมานะคะ ก็เนาไว้ก่อน เนาไว้ก่อนเลย นะคะลูกๆก็วิ่งเล่นกันก่อน <laughs> โอ้ยทุกบ้านก็มีละค่ะกางเกงลิงที่ไม่ได้ใช้เนาะกางเกง เด็กผู้ชายก็ได้กางเกงเรานี่ก็ได้กางเกงลูกกางเกงหลานที่ไม่ได้ใช้อะค่ะ แล้วเสื้อที่เราไม่ได้ใช้เราก็เอามาทำได้ นะคะ เนาไว้ก่อน แล้วก็เนาไม่ให้มันดิ้นไปทางไหนนะคะ แล้วทางนี้ก็ อาจจะเย็บ แล้วก็ร้อยเข็มไปก่อนนะคะร้อยเข็ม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  ตรงนี้ก็เนานะคะเนาเดี๋ยวแม่มีกล่อง กล่องมหัศจรรย์ของแม่อยู่ตรงนี้ <laughs> มากันอย่างรวดเร็วกล่องมหัศจรรย์แม่ เดี๋ยวไปไหนละคะไอตัวเนาเนาะ เนาได้เลยค่ะเนาให้มันนิ่งไว้ก่อน เนาไว้เลยค่ะมีใครมาบ้างคะพี่หนึ่งสวัสดีได้เลย นี่ก็เนาไว้ก่อนค่ะเนาไม่ให้นิ่ง แปดสิบเจ็ด เอฟ ซี แล้วค่ะมาดูแม่หน่องสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาดูแม่หน่องเนาะ อันนี้เราก็จะเริ่มร้อยเข็มกันนะคะ ชีวิตร้อยเข็มยามนี้มันจะได้เรื่องไหมเนี่ย พ่อแม่พี่น้อง เป่านกหวีดลุกมาดูอีกทีมั้ง ตายเลยเนี่ยเข็มมีเป็นร้อยเล่มแล้วเนี่ยจะร้อยเอาไว้เนี่ย เราจะไม่ตัดส่วนไหนออกสักส่วนเลยนะคะ เราจะใช้หมดนี่เลย อันดับแรกเราก็ร้อยเข็มไว้ก่อนเลยค่ะ ร้อยเข็มเผื่อไว้ก่อนเลย อือหือตายแล้วกู ประเทศไทย หลับตาร้อยก็ได้ไหม ร้อยได้ไหมคะพี่หนิงโอ้แม่สบายโอ้ย โอ้ตายแล้ว เอฟ ซี คนไหนมีความอดทนจะดูแม่ได้มั้งฮะเนี่ย
เช้าซะมั้ง
เช้าสมังแจงสมังคอเอ้ยโอ้กล้วยถอกไม่ได้เลย
เอ้ยรายการสดรายการสด
โอ้ยรายการสดขอโทษนะคะคุณแม่อาจจะพลั้งเผลอไปบ้าง ไม่รู้สายตายาวหรือสายตาสั้นเนาะ ฮันแน่ลอยได้ด้วยหาเอ้ยมาติดกรรมมาติดกรรมใหญ่นี่ลอยได้ด้วยนะพ่อแม่พี่น้องมาใส่กรรมดานะเนี่ยตาแม่เนี่ยกลับไปแล้วมั้งเขาบอกว่าตากลับมันก็จะลอยยังก็เด็ก เด็กสิบหกนี่ เราก็เอาเป็นสองม้วนนะคะแล้วก็ม้วนตูด ม้วนตูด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  ม้วนตูดเลยค่ะ <laughs> เสียสวัสดีคุณดัก
สวัสดีคุณปะพะลิศจาก YouTube นะครับ
คุณอันคุณอันธิกาคุณกรอจี้นะคะ สีลิงแจ่มมากค่ะแม่เออแม่ชอบแจ่มๆเงี้ยค่ะเห็นนู่นน่ะเห็นปลั๊กไฟก็เห็นแม่ตั๊กกางเกงลิงไว้อะเนาะตะปิวไปทั้งไหน <laughs> สวัสดีค่ะคุณเยาวนาถอันดับแรกเราก็เย็บเลยค่ะ เย็บเป้าก่อนนะคะ เย็บเลย กางเกงลิงไม่ต้องตัดนะคะเย็บเลยเย็บแบบว่า เย็บแบบว่าโอ้ เอฟ ซี ก็กินข้าวกินปลาก่อนนะแล้วก็จะมา ดูแม่หน่องก็แจ้งนะวันนี้ดูแล้วเนี่ย นี่เราก็เย็บไปเลยเย็บแบบด้นปิดตูดไปเลยแม่หน่องก็ค่าหากรรมเก่าด้วย ตาก็มองไม่เห็นแล้วเย็บเย็บไปนี่แหละ <laughs> ก็เย็บไปเลยค่ะเราก็เย็บไปเย็บปิดไปให้หมดนี่เลยค่ะเย็บปิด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  เย็บปิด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 มาหมดนี่เลยนะคะเย็บไปให้หมดเลย เย็บไปให้หมดเลยมีเท่าไหร่ก็เย็บไป <laughs> สวัสดีค่ะคุณที่วาไร <laughs> กางเกงลิงแจ่มมากเนาะของแม่หน่องอ่ะไม่ได้แล้ว อยู่ตรงไหนต้องเห็นกางเกงลิงมาหน่องอ่ะโน่นนี่นี่ยังสี สีนี่ยังซอฟมั้งนะ
ซอฟ
ปกตินี่ฟมเลยตามวันน่ะหนูจ๋า วันจันทร์ก็ใส่สีเหลืองก็บอกว่า <laughs> วันนี้วันอะไรก็ดูขอบกางเกงลิงก่อนที่ที่ทำงานวันนี้วันอะไรก็งัดกางเกงลิงขึ้นมาดูเลยแม่อ๋อวันนี้อังคารนี่หนูอะไรทำไมพี่ทำไมป้าทำไมยายรู้เอาเอา กางเกงลิงกูมีครบวันเลยเนี่ย กูไม่รู้ได้ไงหาไม่ได้รู้เรื่องเลยเนาะเอาก็ใส่กางเกงลิงตามวันนี่แหละนี่ก็เย็บไปเลยค่ะเย็บเย็บเย็บ เย็บไปเลยนะคะนี่นี่นี่พี่เน่งฟูมเลยค่ะฟูมฟูมแล้วก็เย็บเย็บเย็บไปนี่เลยนะคะเย็บไปเลย เย็บไปให้หมดนี่แหละแต่ตรงนี้เราก็ต้องเย็บนะคะเย็บ เย็บไม่ให้มันอ้าไปอย่างเงี้ยค่ะเราก็เย็บไว้ เย็บไปนี่เลยนะคะ เย็บไปเลยอันนี้แม่น้องก็มาทำพิธีให้ดูเฉยๆเนาะ ทำให้ดูว่ามันคือ <laughs> มันคือเราต้องเย็บอะค่ะเนาะที่บ้านไหนอาจจะมีเศษผ้าแล้วก็มาตัด ตัดเว้าๆได้ค่ะตัดเว้า ตัดเว้าๆเหมือนกระเป๋ากระเป๋า กระเป๋าแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาตัดเว้าได้ เสื้อฮู้ดเราเนี่ย ตัดกระเป๋าเว้าได้ อย่างวันไหนวันไหนก็ไอ้นี้ขาดแล้วเราก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็เย็บติดไปเลย อย่าใส่ลูกเราเนาะเราก็เย็บติดไปเลยเย็บติดแล้วเราก็เลาะ ใช้ไอ้ตัว เลาะ เข็มไอ้เข็มที่มันมีไอ้แง่งๆอะฮะเลาะเลย เลาะขึ้นมาแล้วตรงนี้ก็ปิดอันนี้เราก็ใส่ลูกได้ นะคะแต่บ้านไหน ไม่สะดวกเราก็เอาเสื้อเรานี่นะคะมันไม่ได้ซีเรียสเราใส่ลูกเราอยู่ ค่ะคุณครองศิลป์ <laughs> คุณครองศิลป์อ๋อสวัสดีค่ะเด็กๆอยู่ไหนกันหมดคะโอ้เด็กๆกินข้าวอยู่มาแก้เขาวิ่งอยู่ข้างล่างนะคะ <laughs> คุณอ้อยอ้อยเหรอคะอ้อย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  อ้อยอ้อยอ้อยเออถูกแล้วโหถึงก็ต้องนับมือกันเลยทีเดียว <laughs> สวัสดีค่ะคุณอ้อยอ้อยส่งหัวใจยิ้มมาให้แม่ด้วยเนาะคุณเจรี่ <laughs> คุณเจรี่จะ คุณเจรี่จะเอาไปทำมั่งก็ได้นะคะกางเกงในแม่อาจจะใหญ่ไปหน่อยเนาะโอ้โหได้หลอดมันจะพอเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> คุณเจคุณเจจัดไปบอกใครล่ะฮะใครละจ๊ะอันนี้เหรอให้พี่เจนมาช่วยเย็บอาครับอ๋อคุณเจจัดไปสวัสดีค่ะวันนี้สบายดีเนาะวันนี้สบายดีใช่ไหมคะกินข้าวกินอะไรกันได้ใช่ไหม สวัสดีค่ะเออมามามาพี่เจนเขาอยากจะเห็นพี่เจนกันเนี่ยเอาพี่เจนมาสิคะ อันนี้แม่ก็เย็บเย็บไปบ้างแล้วนะคะนี่ก็เย็บไปเลย เย็บไปเลยเย็บไปทั้งตัวเงี้ยค่ะ เย็บไปทั้งตัวเลย นี่นะคะ ได้หลอดก็ไม่รู้จะพอ <laughs> คุณสุภาสวัสดีค่ะคุณสุภา คุณสุภามาเร็วมาเวลมาเวลเด็กๆกินข้าวไปเมื่อกี้ค่ะ นี่ใครๆก็อาจจะไม่ได้ใช้กางเกงลิงอย่างแม่นะก็อาจจะใช้เศษผ้าเนาะเศษผ้าแล้วก็ตัดตัดให้มันเป็น ทรงไอ้เนี่ยค่ะทรงกระเป๋าข้างหน้า แต่แม่
เหมือนกระเป๋าจิงโจ้อะ
เออมันกระเป๋าจิงโจ้ค่ะแต่แม่ไม่เอาแม่คิดใหม่เลยคิดใหม่ทำใหม่เลย ของเราต้องใหม่สดเสมอแม่หล่อกางเกงลิงแม่เลยนะ อืมบ้านไหนมีก็สบายดีนะกางเกงลิงไม่ได้ใส่อะเนาะบางคนแบบว่าซื้อมาอุ้ยฉันหุ่นดีตัวน้อยๆฉันก็ ซื้อมาน่าจะใส่ได้ วะ หายไปสองเดือนสามเดือนตายหาตัวโตเบลอบลาใส่ไม่ได้แล้วน้องนุ่นมาดูสิคะว่าน้องนุ่นจะใส่ได้เนี่ยแม่ไปทำให้น้องนุ่นเลยนะ ทำให้น้องนุ่นน้องโบเลย สวัสดีค่ะคุณคำล่า <laughs> คุณคำล่าคุณแคทแคทบอกว่าชอบครอบครัวนี้มากๆน่ารักทั้งหมดเลยค่ะขอบคุณค่ะ โอ้บ้านไหนยังไม่นอนก็มาดูแม่หน่องนะทำทำกระเป๋าโดเรมี่ใส่ลูก กระเป๋าน้องเหมียว กระเป๋าโดเรเหมียว แม่เรียกกระเป๋าโดเรเหมียวเนาะนี่นี่ก็เย็บเย็บไปเลยค่ะเย็บไปเลยอันนี้แม่ก็มาทำ เซิร์ฟเซิร์ฟให้ดูก่อนนะจริงๆแล้วแม่ก็จะ ให้ดูอันที่แม่ทำเสร็จแล้วเนาะถ้าแม่มาเย็บอย่างนี้ให้ เอฟ ซี ฟังนะ เอฟ ซี นอนไปสามชั่วโมงแม่ยังไม่เสร็จเนี่ย <laughs> แม่ก็เย็บเย็บให้ดูก่อน นะคะ เกงในบ้านไหนก็อาจจะเซ็กซี่ตัวสวยมีระบงระบายได้ดูบ้านนี้สิเนี่ย มันก็ใส่ กางเกงในตัวบักเอฟเลยเนี่ย อืมเกงในแม่แจ่มอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเราก็เย็บไปเลยค่ะเนี่ยเย็บติดไปหมดเลยเนาะปิดไปถึงนี่เลยค่ะเย็บ เย็บนี่ขอบขาขอบอะไรแต่ตรงนี้ไม่ต้องเย็บนะคะตรงนี้เอาไว้ใส่น้องเนาะ อ่าอันนี้แม่ก็จะเซิร์ฟเซิร์ฟไว้ให้แค่นี้นะคะ และอันที่มันเสร็จแล้ว นี่แม่ก็จะโชว์ จะโชว์อันที่มันเสร็จแล้วก็คืออันนี้เดี๋ยวพี่เจนแม่อันนี้แม่จะคว่ำ นะคะอันที่มันเสร็จแล้วก็คืออันนี้ อันนี้ค่ะที่เสร็จแล้ว จำตะรำจำแววก็จัดไป ปึ๊กโผ <laughs> จับจะรับจับแวว
ลองใส่
นี่แม่ทำเสร็จแล้วอันเนี้ย ต่อไปอีแม่ก็จะใส่ น้องเบลมาหาแม่สิคะ เราก็จะไปเที่ยวกันอย่างองอาจญาติละอาเราจะเราจะอายใครไหมลูก ไม่อายเนาะพี่หนิงเนาะ
อืม
อายไหม
ไม่อายมาถึงขั้นนี้แล้ว
<laughs> มาถึงขั้นนี้เราก็ไม่อายแล้วล่ะมา น้องเบล น้องเบลมาหาแม่เร็วนี่ ไม่อายแล้วครับ มาดิคะก็มาดิครับ ก็มาดิครับ <laughs> น้องเบล น้องบัวจะเป็นผู้ที่โชคดีได้มาอยู่ในกระเป๋า กระเป๋าโดเรเหมียวของแม่มาเร็วๆน้องเบล มาเร็วๆค่ะหรือจะเป็นน้องนุ่นคะ น้องนุ่นเปล่าโอ้โห วิ่งกันสนั่นโอ้โหมาหลอกกินข้าวแม่หมดเลยเนี่ย ยืน อืมไม่มาหา เอฟ พี ก่อนค่ะนุ่นมารายงานตัวแล้วค่ะ นุ่นอยู่ได้ไหมใส่ได้ไหม นุ่นใส่ได้ไหมพี่เหน่งโอ้โหกระเป๋าฉีกน้องนุ่นใส่ไม่ได้ค่ะ อ่ะ น้องโบล่ะน้องโบมาสิ น้องโบมาหาแม่ก่อน น้องโบอยู่ไหน ว้าว โบมานี่เลย โอ้ อุ้ย <laughs> มาแล้วนางแบบของเราที่จะใส่อยู่ในกระเป๋า มาแล้วค่ะน้องโบมาหาแม่ก่อน โบมาหาแม่ก่อนอู้ มาได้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 มาได้ดีดีดี ฮึบ โบใส่ได้ไหมใส่ไปได้ดิอายเขาตายเลยนะแม่ สามร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำฮึบ โอ้โห น้องโบอยู่ในนี้ค่ะ โอ้โหจิงโจ้จิงโจ้น้องโบเอามือออกมาค่ะลูก มันมีอีกอย่างหนึ่งนะแม่จะต้องเจาะขาเจาะขาให้ลูกออกตรงนี้ ได้ไหมคะ <laughs> น่ารักไหมมีใครเข้ามาดูบ้างคุณจอย เสื้อน่ารักจังเลยค่ะคุณเจรี่บอกเท่มากค่ะโอ้โหเท่มากมาดูน้องโบซะก่อนเนาะ <laughs> น้องโบเราไปไหนแล้วก็ไปกันเนาะไปตลาดได้ไหมคะลูก ไปตลาดได้ไหมโอ้โหน้องโบมองอะไรอยากจะขึ้นนู้นเหรอลูกเหรอยังไงคะเสร็จแล้ว โอ้แม่หน่องพุงโตไปเนาะ <laughs> คุณด้วยน่ารักมากค่ะคุณเจจัดไปบอกสวยเลยครับขอบคุณค่ะเสื้อน่ารักจังคุณเจรี่บอกเท่มาก <laughs> เอาที่สบายใจบอกน่ารักมาก <laughs> ขอบคุณนะคะโอ้โหถ้าแม่หน่องมานั่งเย็บก็ เอฟ ซี ก็รอแม่หน่องไม่ไหวแล้วเนาะนี่งานฝีมือแม่หน่องก็ได้แค่นี้แล้วค่ะเนี่ย นี่ปานี่สุดแล้วนะเนี่ย เอกหกรรมปะนี่สุดแล้วค่ะเนี่ย <laughs> คุณทิติมาสุดยอดเลยแม่หน่อง <laughs> ขอบคุณค่ะเหมือนจิงโจ้เลยดูน้องโบสิคะน้องโบเขาก็ชอบ โบชอบไหมลูกชอบเนาะไปไหนเราก็ไปกันพี่เขาจะไปไหนเราก็ไปกันเนาะ ไปกับพี่เขาเลย วันไหนแม่หน่องไปจูงก็แม่หน่องก็เอาน้องโบใส่ตรงนี้โอ้โหน้องโบเข้าเข้ากล้องเนาะทำเป็นอือหือ น้องโบนี่น่ารักมากเลยเนี่ยช่วยกันทำมาหากินนะลูกเนาะ <laughs> คุณคุณอะไรนะเพกิตี้เหรอคะเพกิตี้บอกว่าเดี๋ยวต้องทำมั่งเอาเลยค่ะไม่สงวนลิขสิทธิ์เนาะทำได้เลยกางเกงลิงบ้านอื่นก็อาจจะสวยงามมีลูกบงลูกไม้กางเกงลิงบ้านแม่หน่องนี่โตงี้ โตงี้เลย <laughs> ใส่ลูกได้แบบว่าโตงี้เลยกางเกงลิงบ้านแม่หน่องอะโตงี้เลยแต่สมมุติว่าคือเรา เราใส่ได้เนาะอุ้ยถ้าเราใส่ได้เราก็แกะค่ะเลาะ เลาะเลย <laughs> เลาะแล้วเราก็มาใส่มาใส่ต่อได้ไอ้ตัวนี้ก็ไม่ได้ตัวนี้ก็ไม่ได้ตัดออกนะคะเนี่ยตัวนี้ก็ เย็บทั้งอันเลย แม่หน่องเย็บทั้งอันเลยทั้งตัวเลยไม่ได้ตัดออกอะค่ะเราเราแบบว่าเสียดายเนาะ ก็เผื่อเผื่อเราจะมาใส่คราวหลังเราก็เอามาใส่ได้เลยนะคะบ้านไหนจะทำก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะมาทำได้เลย ไม่สงวนลิขสิทธิ์นี่โอ้น้องโบมนั่งทะมัดทะแมงว่าลูกแกจะเอาตัวนี้ตัวนี้จะเป็นไอ้นุ่นว่ะแม่ว่าเนาะ ไอ้น้องนุ่นไอ้น้องเจนว่ะตัวเนี้ยไอ้น้องเจนคงไม่ได้อะ ดูแล้วมันจะวิ่งหนีแม่ <laughs> โอ้ยนี่อุปกรณ์ไม่ยากเลยค่ะเนี่ย เราเย็บให้แน่นๆเท่านั้นเองเย็บเย็บแบบว่ามิดไปเงี้ยค่ะ เขาเรียกดนอะไรก็ไม่รู้มิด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 ไปเงี้ย พี่เจนจะไปไหนคะลูกมาใส่กระเป๋าจิงโจ้แม่ดีกว่า
อื้อหือ
โอ้โห
นอนนิ่งเลยวะ
น้องโบนอนนิ่งเลยชอบเหรอลูกเหรอโอ้ตายมันจะหน้าหนาวแล้วเนาะเราไปไหนเราก็ไปกันอย่างนี้เนาะเอ๊ะต่ำไปป่ะแม่ต้องงี้เลยมั้งลังนี่เลยมั้ง เอ๊ะไปไหนเขาจะรู้ไหมเก่งลิงไม่รู้เนาะ เออเขาก็ไม่รู้นะเก่งลิงอะสวัสดีค่ะคุณเสรี
เขาจะรู้ตอนดูไลน์นี้แหละ
<laughs> เขาจะรู้ที่ตอนดูไลฟ์นี่แหละกดไลค์กดแชร์ให้แล้วนะคะนะคะอะไรโอ้ค่ะขอบคุณมากเลย เออเผื่อใครจะเอาไป
ทำตาม
ทำมั่งทำตามแม่ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์เนาะบางคนอาจจะมีเศษผ้าก็มาตัดให้มันเป็นกระเป๋าเงี้ยค่ะเนาะ แต่บางคนเดี๋ยวแม่หน่องก็จะมาไลฟ์ให้ดูเรื่อยๆนะคะไอไออุปกรณ์อะไรที่เราไม่ใช้แล้วอะ
จะหามาทำด้วย
จะหามาทำแล้วก็ให้ เอฟ ซี ทำแม่หน่องก็อุตริ อุตริตลอดอะเนาะเขาก็สวยงามแม่หน่องก็ประมาณนี้แหละค่ะโอ้น้องโบก็ชอบอยู่นะ ไอตัวนี้ก็ทำได้แต่ต้องเลาะตรงนี้ออกเนาะ แม่หน่องมี มีอุปกรณ์มาทำเยอะแยะเลยอาทิตย์ละครั้งเนาะมาทำให้ เอฟ ซี ดู <laughs> สวัสดีค่ะมีใครเข้ามาบ้าง อะไรนะคะ คุณอะไรพี่หนึ่งสวัสดีค่ะโอ้ยพี่เจนมาสิ พี่เจนมาแล้วโอ้โหน้องโบชอบอยู่เนี่ยโอ้โหมีคนกดหัวใจให้เยอะแยะเลยขอบคุณนะคะเอาแม่หน่องต้องลุกเนาะไม่งั้นน้องโบจะนั่ง <laughs> แม่หน่องต้องลุกยืนน้องโบจะนั่งค่ะเฮ้ยน้องโบขึ้นไม่ได้หรือว่ายังไงเนี่ยลูก โบชอบเหรอคะลูกเอานอนได้เลยนะคะลูกอักงับแม่แล้ว ตายแล้วนี่มาหลอกกินข้าวแม่หมดเลยลูกอะ ลูกอะไรหลอกกินข้าวแม่หมดเลย แต่เร็ว <laughs> สวัสดีค่ะคุณสิริ <laughs> ชุดจิงโจ้แมวค่ะ ชุดโดเรเหมียว <laughs> แม่ตั้งให้ว่าโดเรเหมียวโอ้โห โอ้อร่อยค่ะพี่เจนอร่อยของน้อง สวยซ่อนเปรี้ยวสวัสดีค่ะแม่หน่องสวัสดีค่ะคุณสันสนี เหมือนกระเป๋าโดเรมอนเลยค่ะ <laughs> กระเป๋าโดเรเหมียวค่ะ <laughs> แม่ตั้งชื่อว่ากระเป๋าโดเรเหมียวอ๋อ ค่ะไปเจอไปจูงพี่นุ่นพี่เจนเราก็จะเอาน้องใส่ไปอย่างนี้ได้ไหมคะลูก น้องโบเป็นไง <laughs> นิ่งไปเลยละ น้องโบชอบไหมลูกชอบไหมคะ น้องโบชอบเหรอน้องโบโตอีกหน่อยแม่ก็เอาตัวนี้นะลูกไม่มีหลายไซส์ เนี่ยโตหน่อยแม่ก็เอาตัวนี้ให้ลูกเลยเนาะ น้องโบเนาะ โตหน่อยหนูก็เอาตัวนี้เลยนะคะลูกนะ โอเคมีใครจะเอาไปทำตามก็ไม่เป็นไรนะคะแม่ไม่สงวนลิขสิทธิ์ เอาไปทำได้เลยสวัสดีค่ะคุณชนทิชาโอ้โหส่งหัวใจยิ้มเป็นมาให้แม่เลยเนาะ สวัสดีค่ะกินข้าวกันหรือยังจะนอนกันแล้วมั้งพรุ่งนี้จะไปทำงานเนาะไปน้องโบมาลาก่อนลูก ไอ้ที่เร็วก็มากับลานี่แหละ <laughs> น้องโบมาลาค่ะโอ้โหน้องโบชอบเนาะเออแม่ไม่รู้ว่าน้องโบชอบอ่ะเขารู้นานนะแม่จะทำให้สวัสดีค่ะคุณตุ๊กตา <laughs> น้องโบแมวกระเป๋า อืมน้องโบชอบเหรอลูกเหรอชอบหรือลุกไม่ไหว
ลุกไม่ไหว
ลุกไม่ขึ้น <laughs> น้องโบเขาชอบอยู่นะมาพี่เจนลงมานู่น พี่นุ่นหลับไปแล้วพี่นุ่นพี่เจนกินข้าวหมดแล้วก็ไปรับกันแล้วมาสวัสดีค่ะมาขอบคุณก่อนขอบคุณ เอฟ ซี คุณสุภานอนแล้วเหรอคะคุณสุภา คุณสุภานอนแล้วพรุ่งนี้จะทำงานกันเนาะกาแฟเข้าบ้านหรือเปล่าหรือพี่วาจะนอนด้วยห้องแอร์ ไป มาขอบคุณขอบคุณ
คนอย่างนี้เลย
เอฟ ซี นะคะที่เข้ามาดูน้องโบค่ะแม่หน่องก็ทำอะไรให้น้องโบใส่ทุกวันนะคะเนาะแม่หน่องก็หาอะไรทำให้ลูกเพลินไป เนาะแล้วน้องโบโตอีกหน่อยแม่หน่องก็ไซส์นี้เลยค่ะไซส์นี้เลย เนาะน้องโบก็จะได้ใส่ไซส์นี้เลย <laughs> โอ้โหกางเกงลิง <laughs> ไปขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูหนูกับแม่
ไป
หนูก็ชอบใจมากเลยกระเป๋าจิงโจ้เนี่ยนะ หนูชอบใจมากเลยเดี๋ยวหมูโตๆแม่หน่องก็ทำอันนี้ให้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะที่ส่งหัวใจมาให้หนูกดไลค์กดแชร์ให้หนูขอบคุณมากเลยค่ะ เย็บยังไงคะอ๋อเย็บยังไงคะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนู แม่ก็เพิ่งอ่าน เอฟ ซี เนาะก็เย็บแบบนี้ค่ะ เย็บตามมันไปเลยนะคะ เย็บตามไอ้ไอ้รูปกางเกงลิงไปเลยค่ะเนี่ยแต่ว่า แต่ว่าต้องยกยกอันนี้นะคะยก ยกผ้าข้างในนะคะมันเย็บเย็บบนนี้เราก็ใส่ไม่ได้เนาะลูกก็นอนไม่ได้เย็บเป็นด้นแบบว่าเขาเรียกด้นอะไรนะ ด้นเก็บปลายค่ะ
เย็บสามเหลี่ย
เย็บหมดนี่เลยเนี่ยเย็บเย็บ เย็บแบบนี้ค่ะ ก็ร้อยร้อยแบบว่าซ่อนเงื่อนไว้ตรงนี้แล้วก็เย็บเย็บไปเรื่อยๆค่ะ เย็บไปเรื่อยๆเลยเย็บเย็บหมดนี่เลยค่ะเย็บขอบเย็บขอบขอบนี้เว้นเว้นตรงหัวไว้อย่างเดียวเว้นตรงไอ้ยางยืดข้างบนไว้อย่างเดียวแบบนี้ค่ะให้น้องใส่ เย็บยังไงก็ได้ค่ะเย็บไม่ให้มันแข็งแรงอ่ะคือว่าเราใส่ลูกเราได้อะเนาะ อาจจะเย็บ เย็บแบบด้นห่างๆไปแล้วก็เย็บกลับ แบบนี้ค่ะแต่แม่ดองก็ถนัดอย่างเงี้ยเนาะเย็บเย็บแบบว่าซ่อนซ่อนปลายแทงเข็มข้างล่างเงี้ยค่ะ แทงเข็มข้างล่างแล้วก็เย็บตาม ปิดปลายไปเลยเงี้ยค่ะ ก็สะดวกดีนะเนี่ยเย็บปิดปลายไปเลยแล้วก็ มันเหมือนไม่ต้องร้อยหัวเข็มอะค่ะก็เย็บลงมาแล้วก็เย็บ ไปเรื่อยๆ <laughs> ไอโบมันรำคาญ เย็บไปเรื่อยๆไงเย็บไปเรื่อยๆเลยพี่ได้ไปหลอดๆแล้วก็เย็บไปเย็บไปจนสุดนี่แหละค่ะ ถ้าสุดตรงไหนก็ร้อยใหม่เนาะ โอเคอันนี้ก็แน่นนะคะเนี่ยเย็บแบบตาม เนี่ยที่แม่เย็บให้น้องอะ เย็บตามไปเนี้ยค่ะเหมือนปิดรูรูหัวเข็มอะ แม่ก็ไม่รู้โดนอะไรของเขา <laughs> แล้วแม่เย็บเป็นแต่อย่างเนี้ยเนาะ ฮีน้องโบไป ลองไปทำตามนะคะบางคนก็เย็บเย็บที่เราถนัดอะค่ะแต่ว่าก็ต้องหาหาเข็มมามาเนาไว้ก่อนนะคะยึดยึดเอาไว้ว่าไม่ให้มันเลื่อนไปเลื่อนมาเนาะ อันดับแรกเราก็ใส่เสื้อก่อนก็ได้ว่าไอ้พุงเรากับลูกมันจะอยู่ตรงไหน <laughs> อันนี้แม่ก็ลองแล้วเนาะ บางคนก็ตัวสูงตัวอะไรก็ กะดูอะค่ะ กะดูให้ลูกอยู่ตรงไหนกางเกงมันจะอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> อันนี้แม่กะแล้วค่ะเราไปทำดูนะคะไม่ผิดไม่ถูกหรอกเนาะมันก็เป็นกางเกงเป็นเสื้อผ้าเราแหละ <laughs> เอาที่แบบว่าเราไม่ใช้แล้วหรือว่าใช้เลยใช้แต่ว่าไม่ค่อยได้ใส่อะไรประมาณนี้ค่ะ ว้ายน้องโบออกมาแล้วค่ะ น้องโบออกมาปุ๊บหิวอีกแล้ว น้องโบมันมาปุ๊บมันก็หิวอีกแล้วมันทำอะไรไปสองวิสามวิมันก็หิวอีกแล้วหรือว่าพี่มากินนะคะเนี่ยอือหือไปค่ะไป good night นะคะ bye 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 น้องโบมา bye bye ก่อนลูก bye bye เป็นผิดก่อนนะคะมาดูหนูเดี๋ยวหนูก็กินต่อค่ะ <laughs> bye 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 เข้ามาส่งหัวใจให้หนูเข้ามากดแชร์ให้แม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ bye bye good night good night bye bye ค่ะ อ่าน้องโบไป